สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
ช่วง LovePunch สักอย่าง <laughs> ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว เลิฟพัน L L L R
ฟิ ว
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมชื่อว่า Fake Artist Online วิธีการเล่นนะคะก็แค่เรารวมเพื่อนๆนะคะ มาจอยเกมเดียวกัน เสร็จปุ๊บก็จะมีหนึ่งคนที่เป็น Fake Artist หรือว่าศิลปินตัวปลอมนั่นเอง ศิลปินตัวปลอมเนี่ยก็จะไม่สามารถเห็นคำศัพท์ที่เว็บสุ่มให้นะคะ จะเห็นแค่หัวข้อเท่านั้น แต่ทุกคนเนี่ยก็จะได้สอง turn ในการวาดรูปด้วยกันค่ะ ก็คือสามารถวาดได้คนละเส้นเท่านั้น ผลัดกันจนครบคนละสองตาปุ๊บ เราก็มาโหวตกันค่ะว่าใครกันนะที่เป็นศิลปินตัวปลอม
ใช่เลย
ใช่เร็ว
งั้นเราจะมาลอง
คือยากตรงวาดได้แค่เส้นเดียวนี่แหละ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเรามาลองเริ่มรอบแรกกันเลยดีกว่า
มา กูไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะ
เปิดมาฮิคารินคนแรก
ใช่เลย
อันนี้ตาอูเมลินค่ะ
เม
เมตา
ชอบว่ะ ชอบการเปิดมากมาก
อะไร
ต่อเมโรลินค่ะ
วาดได้เส้นเดียว
มันวาดได้เส้นเดียวเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องวาดกลับไปกลับมาค่ะ เออตามมิโนรินแล้วค่ะ ส้มอาจจะวาดรูปไม่ค่อยรู้เรื่องอุ้ยตายขอโทษค่ะ
อะไร
อุ้ยเอา
ฮะ
วาดผิด
วาดผิด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนิดหน่อย ส้มมองศิลปะผิดไป
อะไรคือการมองศิลปะผิด
พี่คารินกำลังใช้ความพยายามมากๆเลยค่ะ ต่อไปตามอุเมรินค่ะ อุเมรินก็ดูจะใช้ความพยายามมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องตอนนี้สักพักหนึ่งละ น้องยังไม่แบบ น้องกระจึกกระจืออะไรออกมาก็ไม่รู้นะคะ อ่า ต่อไปตามเมโรลินค่ะ
ตามมิโนละตามมิโนละ
เมโรวาดเมเมโรวาดกระบองเพชรอยู่ข้างบน
สีเขียวด้วยนะ
สวย
มิโนปิดท้าย
อืม
เริ่มโหวตค่ะเอาทีนี้เราต้องมาโหวตกันแล้วว่าใคร
ส้มโหวตอุเมะค่อนข้างมั่นใจ
อูเมะแน่
อุเมะ
พี่คาริน
อืม อุเมะ
อูเมะ อะไร
สรุปผลโหวตก็คือ ไปที่อูเมลินค่ะ แต่ว่า
ซึ่งคนร้ายก็คือ
อะไร บวยไม่ใช
คนร้ายก็คือ่ฮิคารินค่ะ
เอ้ยทำไมเธอรู้ว่าฮิคาริน
ตอนนี้ฮิคารินยังไม่รู้เลยว่ามันคำศัพท์คืออะไรเนี่ย
อ่ะแล้วฮิคารินลองเดาว่ามันคืออะไรที่เราวาดมา
อะไรคนตกปลา
เออใช่
ใช่
จริงเหรอ
ส้มส้มว่าผิดส้มคิดว่าคือส้มมาเห็นวงกลมฮิคารินใช่ไหมส้มคิดว่าอ๋อฮิคารินรู้แน่เลย
ใช่ใช่
ส้มก็เห็นแล้วว่าเป็นหัวคนสักพักบวยวาดคนกำลังตกปลาอ่ะส้มก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปตามแผนคือเมโลมาหักมากเว้ยเมโลมาวาดปลาเอ้ยเมโลมาวาดคนที่มีปลาบนหัวเว้ย
บวยบวยเมโลขอโทษเมโลไม่เห็นว่ามันเป็นคน
แล้วคือ แย่มาก
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ
ถ้าหากชอบก็อย่าลืม
กด subscribe
และกดติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะคะ
เอาเช็คชื่อ
เมโลลีน
มิโนริน Akairin ค่ะ
ฮิการิน
มากิรินค่ะ
โซลาริน
อุเมลิน
มาสาย จดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะ
Love Letter ค่ะ
เย้
เย้